วันนี้มาทำความรู้จักกับเครื่องวัดความดัน Microlife B1 Classic ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร Microlife B1 Classic ไม่เพียงแค่เครื่องวัดความดันที่แม่นยำ แต่ยังสนับสนุนกิจกรรมเพื่อสังคม เช่น การร่วมกับโรงพยาบาลศิริราช ในการทำสถิติ และเก็บข้อมูลเพื่อสมาคมความดันโลหิตสูงแห่งประเทศไทย ซึ่งเราทำมาต่อเนื่อง สาม ปี หากคุณเลือกซื้อ Microlife ก็เหมือนการร่วมทำบุญเพื่อสร้างสิ่งดีๆ ให้กับสังคมครับ เมื่อพูดถึงเครื่องวัดความดัน ความแม่นยำคือสิ่งสำคัญที่สุด ผลการวัดที่ไม่แม่นยำอาจส่งผลต่อการวินิจฉัยจากคุณหมอได้ ซึ่ง Microlife B หนึ่ง Classic ให้ผลการวัดที่แม่นยำและเชื่อถือได้ จึงเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบในการดูแลสุขภาพของคุณครับ Microlife B หนึ่ง Classic ใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อน พร้อมฟังก์ชันตรวจสอบภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ ที่จะเตือนคุณด้วยสัญลักษณ์กราฟ ช่วยให้คุณรู้ล่วงหน้า และดูแลตัวอย่างได้ดียิ่งขึ้น ขนาดคัฟปลอกแขน รองรับตั้งแต่ ยี่สิบสองถึงสี่สิบสอง เซนติเมตร เลือก Microlife เพื่อความแม่นยำและประโยชน์ที่ยั่งยืนในการดูแลสุขภาพของคุณครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อที่ สามหกห้า WeCare ได้เลยครับ